ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องกันอีกแล้วนั่นเองนะครับภาพละภาพหลังแล้วก็จะเป็น background การที่ผมเล่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมอัดมากับเพื่อนนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้ใส่เสียงลงไปนะทุกคนนะเศร้าใจนั่นเองนะครับไม่ได้พากนะพอดีแบบด้านข้างบ้านมันเสียงดังนั่นเองนะครับก็เลยไม่ได้พากลงไปแต่มาพากอย่างนี้เลยดีกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นการที่ผมมานั่งเล่นเกรียนกับเพื่อนนะครับในเกม Arena Breakout นะครับหรือก็คือโจรปล้นโจรผมจะเรียกว่าโจรปล้นโจร The Series แล้วกันนะไม่เน้นฆ่าเน้นปล้นครับผมนะครับ แล้ว อี พี นี้เราจะมีแจกของนั่นเองนะครับเป็นด้านของ gift code นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเซตอ่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมแล้วก็เกาะสี่หมวกสี่นั่นเองนะครับเราจะแจกเป็นรหัสนั่นเองนะครับถ้าใครอยากร่วมสนุกได้โค้ดเอาไปใส่ยิงปืนเล่นกันเซตนี้ก็น่าจะเกิน แปดหมื่น นะทุกคนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าใครอยากได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกฎอีกทีไว้ท้ายคลิปแล้วกันหรืออาจจะบอกไว้ตอนนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเผื่อมีคนดูไม่จบเนาะเองนะครับทุกคนนะสำหรับกฎง่ายๆก็คือถ้าไอ้ท่านผู้ชมชอบ ท่านผู้ชมมาเล่นเกมนี้เพราะอะไรดีกว่านะทุกคนนะชอบเกมนี้เพราะอะไรดีกว่านั่นเองนะครับนะเดี๋ยวผมจะหมุนวงล้อแล้วกันนะสำหรับคนที่มาร่วมสนุกนั่นเองนะครับหมุนวงล้อเสี่ยงโชคแล้วถ้าใครได้เดี๋ยวผมจะทักไปในใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วก็แอดผมมาได้เลยเดี๋ยวผมจะให้เป็นของรางวัลนะครับขูดโค้ดให้นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านั่นเองนะครับว่า อี พี นี้ผมจะสุดแค่ไหนกันเองนะ หลังจากผมเดินเข้ามาในไฮรูทได้ไม่นานนะครับทุกคนเพื่อนผมก็โดนเอโดนศัตรูยิงตายไม่ก็บอทนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมจะเรียกเพื่อนผมให้นามว่าเสี่ยแล้วกันนะเพราะผมติดคำพูดนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะผมก็ทำการไปชุบเพื่อนนะแต่หลังจากนี้เลยทุกคนจะเป็นฉากที่เราบวกกันโคตรมันเลยนั่นเองนะครับ ก็แบบคนมันตึงอะครับน้องๆมาสองก็เก็บสองอะครับโอ้โหสุดเกินนะครับผมหลังจากที่ผมยิงสองคนนี้แตกในแมปนี้บอกเลยว่าอิ่มมากเลยนะครับทุกคนนะด้วยคำว่าปืนปืนเคาะกลางๆของเราก็เก็บไปสองคนนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาใช้ไอ้พวกนี้เขามันใช้ เอส เค เอส นะทุกคนนะถ้ามันใช้ปืนกลเนี่ยไม่แน่นะเพราะปืนผมแม่งก็ยิงไม่ค่อยเข้าเลยโคตรโสกังอ่ะเออ หลังจากนั้นผมก็ทำการเก็บศพนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าอิ่มๆอ่ะหมวกสี่อ่ะ เอส เค เอส ก็แต่ง scope ดีทุกคนนะก็ดีกว่าเราไม่มีปืนเนาะนะครับผมแล้วก็หลีกก็โอเคนะทุกคนหลีกอันนี้ประมาณพันหนึ่งมั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเราไปซื้อในตลาดมืดเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ สามพันนะทุกคนเอาไปเล่นเอาไปต่อยอดเนาะเอาหลีกไปฟาร์มของต่อได้ครับทุกคนแบบตึงๆนะครับเก็บสองศพก็อิ่มไปเรื่อย หลังจากผมเก็บศพได้ไม่นานนะครับเรียกง่ายๆคือตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยครับทุกคนอยู่ดีๆผมก็ได้ยินเสียงตีนมุมขวานั่นเองนะครับผมก็ทำการดบยาแก้ไอครับผมแล้ววิ่งใส่ในกันทีเดียวนะครับผลปรากฏครับมันคือไอ้เหี้ยบอทครับทุกคนมันไม่เชิงบอทดิเขาเรียกว่าแฝงตัวนะทุกคนนะกำลังนั่ง loot ผมก็ยิงตูดเข้าไปจนเขาเป็นลมแล้วนะครับผมกระสุนฝังในรูตูดไงสลบเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห หลังจากนั้นผมก็ออกมาจากสถานที่ไฮรูนั่นเองนะครับแล้วผมก็ควัก snipe ยิงบอทแล้วอยู่ดีๆครับทุกคนผมก็ทำการตาด้านขวาผมไปเห็นคนทุกคนที่กำลังวิ่งอยู่ผมก็เลยควัก เอส เค เอส ยิงหัวเข้าไปคมๆนะครับทุกคนแต่แต่ก็ไม่คมนะไม่ทันได้ยิงหัวก่อนจะยิงหัวก็ยิงตีนไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็เก็บไปได้สวยๆนะ เอส เค เอส กระบอกนี้ผมใช้กระสุนเจาะสามนั่นเองนะครับทุกคนก็ปล้นมากับไอ้คนที่ยิงคนแรกกันแหละอืมหลังจากนั้นนะครับผมก็วิ่งหน้าตั้งมาเก็บศพแบบตึงๆนั่นเองนะครับศพคนนี้ค่อนข้างจะอิ่มนั่นเองนะครับทุกคนนะหลังแรกมันมีเกาะสามผมก็แทนเกาะผมเลยนั่นเองนะครับเพราะพอเกาะผมนั่นไปเกาะสองก็เกาะหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็มีปืน เอ็ม พี ห้า ราคาปืนกระบอกนี้สักสองสามหมื่นได้ทุกคนหลังจากนั้นผมก็ถอด scope Mosin คูณสามนะที่จริงมันต้องถอดพร้อมชุดนะแต่ผมเมานะทุกคนผมก็เลยจับใส่แล้วกูก็ถอดใหม่ซะเลยนั่นเองนะครับทุกคนนะโอ้ผมบอกเลยว่าหลีกอันนี้ก็อิ่มอะทุกคนหลีกประมาณ หกพัน ถ้าไปขายในตลาดมืดก็ได้สักประมาณเจ็ดเจ็ดถึงแปดพันไม่ก็หกพันนิดๆนะทุกคนนะแต่มันได้กำไรกว่าเดิมแน่นอนนะทุกคนผมก็ทำการ loot แบบอิ่มๆอะครับอีกอย่างหนึ่งกระเป๋าใหญ่ด้วยทุกคนบอกเลยว่าอาอร่อยโอ้โหตึงเปรี้ย หลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการวิ่งนะครับกำลังจะกลับบ้านทุกคนแบบตึงๆอะครับแต่ผมลืมแบบอัดคลิปตอนมูลค่ารวมนะถ้าผมจำไม่ผิดมูลค่ารวมตานี้เกือบสองแสนนะทุกคนประมาณแสนแปดถึงแสนเก้านั่นเองนะครับแล้วก็รอดไปโดยสวัสดิภาพนะครับผมด้วยความเทพของผมนั่นเองโอ้โหโคตรขิงนี่ตีปักแตกเลย ก็ตัดมาในตาที่สองอะเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนผมก็ทำการเอาปืนกระโปงคู่ใจของผมมานะครับกับลูกซองขี้ไข่นั่นเองนะเพราะไม่รู้ว่ากูจะเอามาทำไมตอนแรกผมจะเอามายิงจ่อขาเลยทุกคนแต่ผลปรากฏมันไม่ได้ยิงครับทุกคนนะผมก็ทำการกับเสี่ยนั่นเองนะผมจะเรียกเพื่อนผมว่าเสี่ยผมกับเสี่ยก็ทำการมาที่จุดไฮรูนั่นเองนะครับคือชายหาดริมทะเลใช่ป่าวะผมลืมนั่นเองนะครับเพราะผมจะเป็นส่วนใหญ่พวกผมจะไปแคมป์กันตรงนั้นก่อนนะครับทุกคนนะเพราะใครยึดพื้นที่นั้นได้ก่อนที่จริงอ่ะ คนที่ยึดด่านนี้มันจะได้เปรียบมันจะไม่เหมือนคลังแสงทุกคนถ้าคลังแสงใครเข้าไปก่อนแล้วคนตั้งรับอาจจะเสียเปรียบทุกคนเพราะมันต้องตั้งรับบอทแล้วต้องตั้งรับคนเนาะแต่ด่านนี้เราเข้าไปเคลียร์บอทบอทมันไม่ได้เก่งขนาดนะครับทุกคนนะแล้วเราก็เข้าไปตั้งรับคนได้นั่นเองผมก็เลยรีบเข้าไป loot เลยครับทุกคนแล้วจะว่าจะไปดักยิงคนด้วยนะครับผม หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมตดยังไม่ทันในเหม็นผมก็ทำการมองไปเห็นคนพอดีครับผมกำลังเปิดเข้าประตูด้านผมก็เลยเอาปืนกระโปงกระโปงของผมเคาะรูตูดมันไปนั่นเองนะครับแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรเลยครับทุกคนเป็นอะไรที่ผมแม่งโคตรเซ็งเลยนะครับผมก็เคาะไปตั้งเยอะแม่งไม่ตายนะผมใช้กระสุนหนึ่งนะครับทุกคนนะไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมโดนไปหลายนัดแม่งยังมันสบายสบายแล้วมันก็ยิงสวนผมมาผมบอกเลยว่าชิบหายแล้วครับทุกคนผมก็พยายามจะวิ่งเข้าไปปิดเขานะครับทุกคนผมว่าจะเข้าไปจากทางนี้แต่ผลปรากฏ แม่งกระโดดไม่เข้าทุกคนกระโดดไม่ข้ามผมก็เลยต้องทำการอ้อมนั่นเองนะครับทุกคนผมอ้อมมาครับทุกคนฝั่งตรงข้ามก็เหมือนจะเล็งผมอยู่แต่มันเล็งอีกด้านหนึ่งครับผมผมก็เลยไวกว่าแล้วก็ควักปืนเขายิงยิงแม่งตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับศพนี้ก็บอกเลยว่าก็อิ่มๆอยู่นิดนึงนะครับทุกคนนะก็ใช้ได้ทุกคน สำหรับศพนี้ที่ผมยิงตายนะครับคนที่ผมยิงตายก็ใช้วิกเตอร์นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าวิกเตอร์กระบอกเนี้ยเอาไปต่อยอดให้ผมอ่ะสามารถ kill ได้หลายคนเลยทุกคนเรียกว่าตานี้โคตรอิ่มเลยลิกวิกเตอร์กระบอกเดียวเก็บไปหลายศพอะครับอืมผมบอกเลยว่าวิกเตอร์กระบอกเนี้ย the แบกครับของตานี้ของผมนะครับทุกคนนะเรียกง่ายๆเลยว่าโคตรโหดอะวิกเตอร์เนี้ยแล้วผมก็ได้ลิกราคา ไม่แพงมากทุกคนประมาณพันนิดนิดมั้งแต่ลิกนี้ไปซื้อถ่ายตลาดยิงหลักสามพันนะครับทุกคนแต่สิ่งที่คุ้มที่สุดคือยาครับทุกคนยาสองก็คุ้มแล้ววิกเตอร์โอ้โหอิ่มๆนะทุกคนของประมาณนี้หูฟังอีกก็เซตนี้ก็สามหมื่นสี่หมื่นอ่ะก็ยังดีทุกคนเราลงมาถูกเนาะผมลงมาไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำมั้งนะครับทุกคน หลังจากที่ผมเก็บของไม่นานนะครับผมเสี่ยผมก็ทำการยิงคนแตกนั่นเองนะครับทุกคนผมก็เลยเป็นเพื่อนที่ดีครับผมไม่ได้วิ่งไปช่วยเพื่อนนะวิทย์ไปวิ่งไปปล้นของเพื่อนนะครับทุกท่านผู้ชมก็วิ่งเข้าไปนะครับดูของนะแต่ที่จริงผมไม่ได้ปล้นหรอกครับก็ให้เพื่อนผมเก็บไปก่อนว่าเป็นคนฆ่าเนาะผมก็ว่าจะมาดูของที่เพื่อนผมไม่เก็บไงที่จริงในใจผมอยากได้หลีกแล้วทุกคนเอาหลีกไปไปไปเก็บไว้ใช้ต่อไงผมเป็นคนที่แม่งเล่นเล่นเล่นชอบบวกไม่เน้นรอดเน้นสู้ไว้ก่อนนะทุกคนผมก็เลยจะขาดทุนเป็นหลักนั่นเองนะท่านผู้ชมก็เลยต้องหาเซตสำรองมาไว้เยอะๆนะทุกคนนะไม่เน้นรอดเน้นสู้ครับท่านผู้ชมตายช่างแม่งกูขอบวกไว้ก่อนนะครับโอ้โหตึงเปรี้ย หลังจากนั้นไม่นานนะครับทุกคนผมก็ทำการวิ่งขึ้นมาครับผมใน โรงแรมแล้วกันหรือเรียก ชายหาดริมทะเลผมทำการวิ่งขึ้นมานะครับเพื่อผมจะมาเปิดเซฟนะครับทุกคนว่าแบบไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคนมันมาเปิดก่อนเรานั่นเองนะครับผมเปิดเซฟเข้าไปเท่านั้นแหละขนตูดลุกเลยทุกคนผมบอกเลยว่าไอ้เฮียนี่เซฟจริงไหมเนี่ยแม่งกูยิงบอทกูยังได้ตังค์เยอะกว่าเลยมั้งไอ้ชิบหาย หลังจากผมเปิดเซฟแรกเสร็จมันก็ต้องมีเซฟสองใช่ไหมทุกคนผมก็รีบวิ่งไปเซฟนอกเลยนะครับทุกคนแบบมันต้องมาแล้วล่ะของอ่ะของมันต้องมาแล้วป่ะจังหวะเนี้ยมันต้องได้ของแล้วป่ะผมมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไร โอ้โหผมบอกเลยว่าตังสามพันตะกี้เฮียแล้วนะไอ้เฮียนี่หนึ่งพันกูไปขายจริงๆได้สามสิบบาทมั้งไอ้เฮียเฮ้ยโคตรดวงซวยเลยไอ้ชิบหายโอ้โห หลังจากนั้นนะครับผมหลังจากที่ผมเปิดเซฟสองอ่ะสุดเกลือผมก็ทำการวิ่งกลับบ้านแม่งเลยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ต่อแล้วแม่งเกลือเกินกูรับไม่ได้ไอ้ชิบหาย ตานี้ก็ออกไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคนเน้นเซตกลับบ้านนะออกไปสี่หมื่นเอออย่างน้อยก็ได้เซตไปต่อยอด หลังจากนั้นทุกคนวัยรุ่นเลือดมันร้อนนะนะครับอืมแบบไอ้เหี้ยกูลงสองตากูเก็บสองตากูได้เซตว่ะไม่ต้องเอาไปต่อยอดทุกคนผมบอกเลยว่าอย่าหาทำนะครับผมอันนี้เป็นการเล่นที่เรียกว่าหิวตีนนั่นเองนะครับทุกคนผมก็ทำการเอาเซตที่ผมได้มาทั้งหมดนี่แหละเย็ดแม่วันนี้ดวงแม่งมาละเซตแม่งมาละมือกูขึ้นละกูลงคลังแสงแม่งเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าแม่งเกิดเหี้ยอะไรขึ้นนะกับการที่ผมหิวตีนในครั้งนี้นะทุกคนโอ้โหคิดแล้วกูยังเซ็งอยู่เลย หลังจากเข้ามาใน map นะครับทุกคนหลังอย่างแรกเลยผมวิ่งเข้าโรงนาก่อนเลยมันเรียกโรงนาหรือโรงงานผมไม่รู้ครับทุกคนแต่ตรงเนี้ยส่วนใหญ่มันชอบ drop ของทองกับกุญแจให้ผมนะดอกละสี่ห้าหมื่นผมก็เลยเข้ามาเปิดเลยทุกคนด้วยคำว่าไอ้เหี้ยเอ้ยวันนี้ไม่รู้เป็นวันอะไรเปิดกล่องไม่เคยได้ของดีมึงก็เอาแบบสเปรย์ดับกลิ่นตูดให้กูราคาสามพันหนักสี่โลผมแบบโอ้โหไอ้ห่าไอ้เหี้ยกูเปิดหาตามด่านแบบขยะขยะก็ได้แล้วผมบอกเลยว่าเปิดกล่องของพวกเนี้ยแม่งเกลือทุกกล่องเลยทุกคนแบบเกลือเกลือหลังจากนั้นนะครับทุกคนไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับทุกคนก็มีตี้สองตี้นั่นเองนะครับนะมาปิดหน้าแล้วปิดหลังผมไอตอนเนี้ยผมกำลังนั่งสู้กับตี้หน้าอยู่นะครับท่านผู้ชมกับเสี่ยผมที่สู้อยู่ตี้หลังแต่เสี่ยผมก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับผมเพราะเขาโดนยิงไข่แล้วอักเสบตายนั่นเองไปก่อนผมนะครับผมผมก็ทำการเอาชิบหายแล้วเพื่อนกูโดนยิงไข่ตายไปแล้วกูจะทำยังไงดีผมก็ปิดประตูกันเลยทุกคนไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเราโดนตี้ปิดสองด้านนะผมต้องเก็บตี้แรกเพื่อวิ่งหนีเพื่อไปรักษาตัวเก็บ cover แล้วมาเก็บตี้ที่สองนะครับทุกคนแต่ประเด็นคือมันมาเยอะเกินทุกคนแล้วด่านเนี้ยที่จริงอ่ะทุกคนต้องเอากระสุนเจาะสามมานะอย่าหาเล่นแบบผมนะทุกคนผมเอากระสุนเจาะหนึ่งมาเว้ยแล้วประเด็นคือแบบไอ้เหี้ยแม่งเปิดประตูออกมาปุ๊บกูยิงแม่งไม่เข้าทุกคนเดี๋ยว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 มันเดี๋ยวมันจะมีภาพช้าดูทุกคนตอนนี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นผมบ่นไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปตอนแม่งวิ่งมาเลย หลังจากที่ผมใส่กระสุนเสร็จไม่นานทุกคนแม่งมาแล้วทุกคนนี่ผมตัดมาให้เลยเนี่ยแม่งเปิดประตูมาทุกคนแต่ผมมายิงเขาไปก่อนนั่งเยอะนะทุกคนนะก่อนเขาจะยิงหัวผมมาผมยิงเขาไปเยอะมากถ้าผมใช้กระสุนจ่อสามหรือจ่อสี่แม่งตายไปแล้วทุกคนแต่ผมใช้เจาะหนึ่งเว้ยผมก็เลยโดนเป่ากระบาลคมๆด้วยคนไทยนะครับผมเป็นอะไรที่เซ็งเซ็งนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็ข้องใจไว้ว่าไอ้เชี่ยมันยิงกูกูยิงมันเข้ามั้งไหมวะผมก็เลยไปดูครับทุกคนผลปรากฏครับผมยิงไปตั้งเยอะไอ้เหี้ยแม่งไม่เป็นเชี่ยอะไรนอกจากตรงแขนแม่งเลยโอ้โหผมบอกเลยว่าเล่นด่านนี้อย่าหากระสุนหนึ่งกระสุนสองมาเล่นนะทุกคนเจ๊ง หลังจากผมแตก map คลังแสงนะครับผมผมก็เลยมาเล่น map อะเล่น map ช่องเขานี่แหละแบบที่เรารู้สึกว่าเออเชี่ยวันนี้แม่งดวงขึ้นสุดละผมก็เลยล่อเลยโหมดปิดกั้นนะครับทุกคนนะแต่ผมบอกเลยว่าผมตายทุกคนแต่เป็นฉากตายที่เหี้ยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ระหว่างตายไม่เจอคนเลยแต่ไปตายแบบโคตรเหี้ยผมพูดแค่นี้แหละ หลังจากนั้นผมก็เดินไปที่ไฮรูนะครับทุกคนนะแล้วผมบอกเลยว่าฉากเนี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยนะผมก็เก็บบอทรอบๆข้างแหละชิวๆนะครับทุกคนแต่สักพักผมเข้าไปด้านในเว้ยแม่งเหมือนแบบผู้ใหญ่บ้านตีกองมาชุมอ่ะแม่งชุมนุมยิงผมอ่ะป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 ะเยี่ยมออกมาเป็นมาเฟียรัสเซียเลยสัตว์เอ้ยผมยังเซ็งอยู่เลยทุกคนแม่งผลปรากฏมา เก็บแบบเนี้ยเก็บอย่างเท่เก็บคงเก็บคนแต่กูโดนบอทลุมยิงตายทุกคนเนี่ยเป็นฉากที่ผมจำได้ขึ้นใจเลยผมส่อง snipe ไปปุ๊บไอ้เหี้ยยิงไปตัวหนึ่งเอ้ยชิวๆสักพักแม่งตามเพื่อนออกมาเจ็ดแปดคนผมบอกไอ้เหี้ยเฮ้ยกูตายกูตายแน่ๆกูตายแน่ผมก็เลยเอา bandage พันก่อนไอ้เหี้ยแล้วหลบหลังทุกคนหลบหลังเลยผมแบบไม่ไหวแล้วกูตายห่าแน่ๆเลยทุกคนแบบกูตายแน่ๆแม่งมาเยอะขนาดเนี้ย หลังจากนั้นครับผมหลังจากที่ผมพูดคำว่าตายแน่ๆไม่กี่คำนะผู้ชมสมพรปากแม่งยิงขาผมร่วงอีกข้างหนึ่งทุกคนเรียกง่ายๆก็นอนไปคลุกฝุ่นน่ะอืมฝุ่นพื้นดินมันก็นิ่มดีเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยทุกคนหลังจากนั้นนะครับผมเพื่อนผมก็รีบมาช่วยทุกคนแบบไอ้เหี้ยกูตายแล้วเพื่อนเพื่อนกูล้มแล้วเสี่ยผมก็แบบมาแล้วเสี่ยเสี่ยวิ่งมาแบบพระเอกทุกคนแบบมาช่วยผมละโอ้โหอย่างน้อยก็ยังดีนะที่ยังได้ลุกขึ้นมานะครับทุกคนโอ้ยเกือบแล้ว ท่านผู้ชมจำคำพูดที่ผมพูดไว้ในตอนที่ผมเริ่มเล่นแบบนี้ปิดกั้นได้ไหมผมบอกเลยครับทุกคนมันไม่มีหรอกคำว่ารอดอ่ะผมกำลังฮิวแล้วหลังจากนั้นก็โดนยิงขาหักแล้วก็โดนบอดสอยไปเลยทุกคนง่ายๆคือด่านนี้กูโดนบอดยิงตายโคตรเหี้ยอย่าไปบอกใครนะโคตรน่าอายเลยชิบหาย หลังจากที่ผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยกราฟกูยังขึ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมผมก็ทำการกับเสี่ยลงแถบคลังแสงอีกรอบก็แบบวัยรุ่นไม่เจ็ดนะครับวัยรุ่นมันเลือดร้อนไงมันมันยิงคนแตกแล้วเซ็ตมันเยอะไงทุกคนนะมันก็ต้องเอาปืนไปใช้กันหน่อยเออ หลังจากที่ผมเข้ามาในแบบได้ไม่นานนะคือผมยิงบอทไปสองสามตัวครับทุกคนแม่งมีคนเปิดคลังแสงหรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้น่าจะมีคนเปิดคลังแสงนะแล้วบอทบอกเหลือมันมาไงทุกคนบอทใหญ่อะเซตบอทใหญ่ที่แม่งบอทโคตรเก่งที่ไม่ได้ล่าคนแม่งมาเว้ยทุกคนแล้วผมแบบไอชิบหายกระสุนกูจ่อสี่อะแล้วแบบประเด็นคือแบบเขาเรียกว่าผมจะเก็บกระสุนไว้ยิงคนไว้ทุกคนแต่เอาต้องมาใช้กระบอทอะผมก็ยื้อกระบอทนะแต่ผมบอกเลยว่าผมก็สามารถเคลียร์แก๊งบอทนี้ได้นะทุกคนแต่ก็เรียกว่าปานตายอะอืม หลังจากที่ผมเคลียร์เซตบอทเสร็จนะครับทุกคนแบบวัยรุ่นมันหิวไงเลือดมันร้อนเนี่ยทุกคนแบบโอ๊ยขอเก็บของสักหน่อยละกันนอนเก็บมันคงไม่มีใครยิงเราหรอกเออแล้วก็เก็บของเอากระสุนไปยิงบอทต่อทำกำไรเก็บกระสุนขายสักแป๊บหนึ่งครับทุกผู้ชมแบบหน้ามืดไงลืมลืมกินน้ำตาลไงทุกคนเลือดเขาเรียกว่าอะไรนะเลือดขาดน้ำตาลผมก็เลยรู้สึกว่าเออวูบเป็นลมจบแล้วไอ้เหี้ยเบื่อเซ็งเลิกเล่นพอวันนี้นอน ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับทุกคนนะเป็นช่วงที่ผมจะมาพูดกฎกติกาการแจกของอีกรอบนึงนั่นเองนะครับสำหรับตอนท้ายคลิปก็จะมีหน้าหล่อๆของผมกับเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมที่ไปเล่นงาน Arena Breakout นะครับใน Thailand Game Show นั่นเองนะครับผมพวกผมกับตึงๆไงขึ้นไปเล่นบนเวทีอ่ะเออแล้วเพื่อนผมก็กดไลค์ให้หนึ่งทีนั่นเองนะครับผมก็ทำการได้ลอง map ใหม่แล้วนะทุกคนนะผมจะบอกเทคนิคง่ายๆเลยนะครับ map ใหม่ผมรู้สึกว่าในไม่รู้ว่าเป็นตัว beta ป่ะนะครับทุกคนบอทใน map ใหม่ค่อนข้างจะกากนั่นเองนะครับทุกคนค่อนข้างจะกากมากแต่อาจจะเป็นเพราะ beta อยู่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมอันแต่แต่ผมบอกเลยว่า map เหี้ยเนี่ยมันเหี้ยตรงที่ระเบิดมันเยอะมากอันนี้ผม spoil map ล่วงหน้าเลยแล้วกันเพราะผมได้ทำการไปลองเล่นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมใน beta นั่นเองนะที่ผมไปเล่นในงานนั่นเองนะครับผมก็เลยได้โค้ดมานะครับผมผมเดี๋ยวผมเอามาแจกเลยนะครับท่านผู้ชมทุยท่านผู้ชมอืมลิ้นพันแล้วนะครับถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมแจกโค้ดนี้นั่นเองนะครับให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าทำไมถึงชอบเล่นเกมนี้นั่นเองนะครับเองนะครับคุณผู้ชม แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มวงล้อแจกเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าผมเสียงกระตุกกระตักเนี่ยไม่ใช่อะไรนะแบบมึนไงไอ้เหี้ยคนนอนน้อยก็อย่างนี้แหละท่านผู้ชมอย่าไปแคร์เลยอือเป็นไงเดี๋ยววันนี้ก็แข่งอีกอ่ะอือตึงจัดซ้อมมีที่ไหนนั่งอัดคลิปตัดคลิปตึงโบเออนั่นเองนะครับทุกคนนะถ้าเราผมจะไปหมุนวงล้อใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะทักไปใต้คอมเมนต์นั่นเองแล้วก็ add ผมมาในเพจในลิงก์ เฟซบุ๊ค ผมนั่นเองนะครับแล้วผมก็จะแจกโค้ดให้นั่นเองนะครับสำหรับโค้ดก็จะแจกเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง หนึ่งกระบอกแล้วก็เซตสี่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะก็เอาไปต่อยอดคลังแสงนะครับมูลค่าเซตนี้ก็ถ้ามูลค่าที่ไอ ข่าวสารประมวลมาก็อยู่ประมาณ หกหมื่น แต่ถ้าเอาไปขายจริงๆเกิน แปดหมื่น นะครับทุกคนนะก็เอาไปเล่นกันได้สนุกๆนั่นเองนะครับผมนะมีหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะเพราะโค้ดที่เหลือผมขูดแล้วไปแตะคลังแสงหมดแล้วครับทุกคนแบบตึงเกินอ่ะเป็นไงอย่าไปหาเล่นแล้วกันคลังแสงถ้ารวยไม่พอนะครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กันด้วยนะเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยอดบุรุษปืนแต่งซิ่งนั่นเองนะครับผมนะเออนะเซ็งว่ะไอ้เหี้ย